这就对了。夏初醉，我告诉你，你一个罪人，根本不配有自尊。好好在这里给我跪着，我勉为其难可以替你解释。
ใครกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้รับแจกซองอั่งเปา สำหรับหนังนะครับต้นคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นตัวอย่างให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับมีชื่อเรื่องว่ารักแรกนะครับลึกซึ้งในใจ อันนี้จะเป็นแนวนะครับแก้แค้นแล้วก็แนวหักมุมนะครับถ้าใครชอบในแนวประมาณว่าหักมุมแล้วก็ มีเหลี่ยมนิดๆนะครับก็แนะนำเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับก็จะพบกับความผิดหวังนะครับความเสียใจแล้วก็ความแค้นที่อยู่ในใจ สนับสนุนโดยบริษัทคอนเวิร์ตขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ USDT และ TRX ที่ดีที่สุดทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด ที่เกี่ยวกับความรักนะครับ ก็มีหนังมาแนะนำดีๆ ทีนี้นะครับไหนๆเราดูหนังแล้วนะครับ ถ้าเราจะสร้างรายได้ไปด้วยนะ ผมก็แนะนำแพลตฟอร์มนะครับของ Fun Dama นะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอของผมได้ทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สร้างรายได้เข้า True Money Wallet นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะทำเงินได้จากการดูหนังนะครับ แล้วก็ดูนิยายโดย True Money Wallet นั้นนะครับ สามารถถอนออกได้ทันทีนะครับ เพียงแค่เราสะสมแต้มจากการดูหนังนะครับ แล้วก็สำหรับPayPal ก็สามารถถอนได้นะครับ 100 200 ถอนได้นั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับก็ติดตามในช่อง KabTang ก็น่าจะพอรู้แล้วนะสำหรับสมาชิกเก่านะครับที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ เรานะครับในทุกๆวันเพื่อนสมาชิกเมื่อทำการดาวน์โหลดแนะนำนะครับให้เข้ามาในกิจกรรมหน้าถุงทองตรงนี้เพื่อทำการเช็คอินรายวันนะครับ เพื่อที่จะรับเงินฟรีๆนะครับในทุกๆวันทำงานกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะครับดูคลิปเพียงแค่ 15 นาที ก็สามารถที่จะรับเงินไปแบบฟรีๆและถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับผมยิ่งตอนนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมการเชิญเพื่อนสมาชิกเพื่อรับรางวัลนะครับ ดังนั้นใครเชิญเพื่อนสมาชิกรับรางวัลท่านก็จะมีสิทธิ์ได้เงินเร็วขึ้นด้วยนะโอเคครับผมอย่างไรก็ตามใครที่ชื่นชอบแนวนิยายนะครับแล้วก็แนวช็อตสั้นๆสำหรับหนังนะครับที่ ไม่ต้องไปดู spoil นะครับแต่ว่าเป็นหนังที่ดูแล้วนะครับไม่เสีย ในส่วนของอรรถรสในการดูนะครับเข้าใจเนื้อเรื่องได้แบบรวดเร็วนะครับเป็นหนังที่ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่หนังที่ข้ามไปข้ามมานะมันจะมีเป็นตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ไล่ไปจนจบตอนเลยนะครับคือดูแล้วสนุกนะครับเหมือนกับหนังเต็มเรื่องเลย แต่ตัวนี้จะเป็นช็อตสั้นๆนะครับทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องโดยสรุปนะครับก็แนะนำเป็นแอปพลิเคชันของ Fun Dama ได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปในกลุ่มลับ True Money Wallet แจกซองอั่งเปากันเลยดีกว่าครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ add เก็บทูนะครับ มี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็น add เก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่ง add KabTang นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน EP นี้นะครับ จะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ